โป๊ะ โป๊ะ บิวดอนดอน ได้แชร์ภาพและพระคุณทองพระคุ้มครองที่ทรงธรรมทำนายพระพระสงฆ์ผิดผิดเพียงที่ทำให้คนหลงเชื่ออย่างง่ายอย่างง่ายได้ง่ายดายและเคลื่อนไหวหลังจากหายไปสามเดือน ทั้งนี้หลังจากพระเอกคนดังก็ได้เผยแพร่ออกไปดังกล่าวที่ได้มีแฟนๆคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิตย์ที่ชอบชอบคุณหลักคิดถึงและจะมีบ้างที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่โป๊ะเท่านั้นมะหมวกของพันพระคุณทองและคือแก่แกนแกนแท้ๆขอบคุณน้องที่น้องโป๊ะนำมาหลักที่ดีๆมานำเสนอหากมนุษย์ยังยึดยึดติดอยู่ในอยู่ในตัณหาอันเป็นเหตุเหตุแห่งทุกข์และก็ย่อมมีวงเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นพุทธแท้ๆ